Fear Station สถานีขนหัวลุก รวมทุกเรื่องเล่า ตำนาน ความเชื่อ เรื่องลึกลับ เหตุการณ์เขย่าวขวัญ ฟังตอนขับรถ หรือก่อนนอนก็ได้ แต่คุณอาจไม่อยากอยู่คนเดียวลำพังหลังจากนี้ เรื่องเล่าเขย่าวขวัญตอนที่ เก้า บ้านดอกแก้ว ตอนที่สอง ตอนจบ เช้าวันรุ่งขึ้น มิลินหน้าซีด เล่าเหตุการณ์ให้ป้าศรีฟัง ป้าศรีได้ยินแล้วถอนหายใจยาว ฉันเตือนคุณแล้วนะคะว่าบ้านนี้เขายังอยู่ เขาโกรธฉันเหรอคะ เขาหวมค่ะ ป้าศรีตอบตรงๆ คุณราตรีรักคุณท่านมาก รักจนตอนตายก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองถูกทรยศ คำว่าทรยศทำให้บรรยากาศในครัวหนักขึ้นทันที มิลินมองหน้าป้าศรี อีกฝ่ายลังเลเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อเสียงเบา วันนั้นก่อนคุณราตรีตาย เขาทะเลาะกับคุณท่านเรื่องผู้หญิงคนหนึ่ง คุณราตรีร้องไห้ทั้งคืน เช้าวันถัดมา เขาก็จมน้ำในสระ ตำรวจบอกว่าอาจเป็นอุบัติเหตุ หรือไม่ก็ตั้งใจจบชีวิต แล้วผู้หญิงคนนั้น ป้าศรีเหลือบตามองมิลินชั่วขณะ เหมือนมีคำตอบอยู่แล้วแต่ไม่กล้าพูดเต็มปาก บางทีเขาอาจจะเชื่อว่าคุณคือคนที่มาแทนที่เขา ทั้งๆที่คุณเพิ่งเข้ามาทีหลัง วันนั้นทั้งวันมิลินอยู่ในบ้านอย่างหวาดระแวง เวลาผ่านทุกมุม เขารู้สึกเหมือนมีคนมองจากบันได จากปลายโถง จากเงาผ่านหน้าต่างครัว ค่ำวันเดียวกัน อานนท์โทรกลับมาจากต่างจังหวัด เสียงเขาฟังดูเหนื่อยมาก รินโอเคไหม อยู่บ้านคนเดียวได้หรือเปล่า มิลินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตัดสินใจถาม พี่นนท์รักคุณราตรีมากใช่ไหมคะ ปลายสายเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจของอานนท์ก่อนจะตอบกลับมาเบาๆ พี่เคยรักราตรีเหมือนโลกทั้งใบ แต่โลกของพี่มันเปลี่ยนไปแล้วมิลิน มิลินวางสายด้วยหัวใจที่หนักกว่าเดิม เพราะเริ่มรู้สึกอยากรู้ความจริงที่ไม่เคยถูกพูดออกมาเลยตั้งแต่วันแรกที่เธอเข้าบ้านหลังนี้ คืนที่อานนท์กลับมา ฝนตกอีกครั้ง ระหว่างที่กำลังจะหลับ มิลินตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงน้ำดังจากหลังบ้าน ครั้งนี้ดังชัด เหมือนมีคนตกน้ำ เธอเขย่าแขนอานนท์ พี่นนท์ได้ยินไหมคะ เหมือนมีคนอยู่ที่สระน้ำ อานนท์หน้าเคร่งเครียด ทั้งสองคว้าไฟฉาย เดินลงบันไดไปที่ประตูหลังบ้าน ป้าศรีไม่อยู่ในครัว ทั้งบ้านเหลือเพียงเสียงฝนกับเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ เมื่อเปิดประตูออกไป ไฟฉายสาดลงบนผิวน้ำ ไม่มีคน มีแต่คลื่นน้ำหมุนวนเบาๆใกล้ขอบสระ เหมือนเพิ่งมีอะไรหนักๆจมหายไปเมื่อครู่ กลิ่นน้ำหอมกลิ่นมะลิจู่ๆก็กลิ่นก็แรงขึ้น รุนแรงจนปวดหัว มิลินหันไปมองอานนท์ เห็นเขายืนนิ่ง เหมือนเห็นภาพบางอย่างที่เธอมองไม่เห็น พี่นนท์ พี่ทำอะไร อานนท์เสียงแผ่ว ราตรี เธอจมอยู่ตรงนี้ คืนสุดท้ายพี่ไม่ได้อยู่กับราตรี พี่ออกไปกับคนอื่น ปล่อยให้เขานั่งร้องไห้ทั้งคืน คนสุดท้ายที่เขาได้ยินเสียงคือพี่ แต่คนสุดท้ายที่พี่อยู่ด้วย ไม่ใช่เขา คำสารภาพนั้นทำให้ทุกอย่างชัดขึ้นในทันที ราตรีไม่ได้แค่ตายด้วยอุบัติเหตุ เธอตายพร้อมหัวใจที่รู้ว่าตัวเองถูกทิ้ง และบ้านหลังนี้คือที่เดียวที่เธอรู้สึกว่าตัวเองเคยมีค่า การกลับมาจากความรักที่กลายเป็นความอาฆาต เพราะไม่เคยได้รับคำขอโทษแม้แต่ครั้งเดียว คืนนั้นอานนท์ยืนหน้าสระน้ำฝนหยดจากชายคา เขาพูดออกไปในความมืด ราตรี พี่ผิดเอง พี่ทำให้เธอตายทั้งที่ยังไม่สมควรตาย พี่ปล่อยให้เธอจมลงไปทั้งๆ ถ้าเธอจะเกลียด ก็เกลียดพี่เถอะ แต่อย่าทำร้ายคนที่ไม่รู้เรื่องอย่างมิลินเลย พี่ขอโทษ ลมเย็นจัดพัดขึ้นมาจากผิวน้ำ ในความมืดนั้น มิลินได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วๆ เสียงนั้นค่อยๆแผ่วลง กลิ่นน้ำหอมจางลง และผิวน้ำกลับมาเรียบสนิทอีกครั้ง หลังจากคืนนั้น บ้านดอกแก้วเริ่มเปลี่ยนไป เสียงฝีเท้าบนบันไดหายไป กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงไม่ลอยมาอีก กรอบรูปของราตรีในครัว จู่ๆก็หล่นลงมาเองในเช้าวันนั้น มิลินเก็บขึ้นมา ถามอานนท์ว่าอยากให้สายกรอบไหนไหม อานนท์ส่ายหน้า เราเอารูปเขาไปวางที่วัดเถอะ ให้เขาไปอยู่ในที่ที่เขาสงบจริงๆ ไม่ใช่ติดอยู่ในบ้านที่มีแต่ความทรงจำแย่ๆระหว่างเรา คืนนั้นทั้งคู่เอารูปและของใช้บางอย่างของราตรีไปถวายวัด ทำบุญให้เธออย่างเรียบง่าย อานนท์ยืนหน้าโกศที่เก็บกระดูกของราตรีเอาไว้ พูดเบาๆว่า ขอบคุณที่เคยรักกัน พี่ทำพังเอง พี่จะไม่ขอเธอให้อภัย แต่จะขอให้ถึงเวลาที่เธอไปสู่ภพภูมิที่สงบจริงๆสักที หลายเดือนต่อมาบ้านดอกแก้วกลับสู่ความปกติ มิลินไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นเงาของใครอีกต่อไป เธอเริ่มวางข้าวของของตัวเอง ติดรูปของตัวเองกับอานนท์บนผนัง ปลูกดอกไม้ชนิดใหม่ข้างต้นดอกแก้ว ไม่ใช่การแทนที่ แต่เป็นการเติมชีวิตของตัวเองลงไปในบ้านหลังนี้ คืนหนึ่งขณะที่อานนท์และมิลินนั่งดื่มชากันในห้องนั่งเล่น ลมเย็นพัดกลิ่นดอกแก้วเข้ามาในบ้าน มิลินรู้สึกเหมือนมีเงาเดินผ่าน บันไดเพื่อจะออกจากประตูบ้านไปอีกทางหนึ่ง เธอหันไปมอง เห็นเพียงความว่างเปล่า แต่ในใจกลับรู้สึกได้อย่างประหลาดว่า บ้านดอกแก้ว เหลือเพียงคนเป็นเท่านั้นแล้วจริงๆ และที่ไหนสักแห่งผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยจมน้ำตายอย่างโดดเดี่ยวในบ้านหลังนี้ อาจกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวเอง นี่คือเรื่องของบ้านหลังหนึ่งที่ถูกครอบงำด้วยความรักที่ไม่ยอมตายนานเกินไป จนกระทั่งคนเป็นกล้ายอมรับความผิดของตัวเอง และคนตายยอมปล่อยมือ ไม่ใช่ทุกบ้านที่มีผี แต่บ้านที่เต็มไปด้วยความลับ และคำโกหก มักจะมีเงาบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ จนกว่าจะถึงวันที่ความจริงจะถูกเปิดเผยนั่นเอง จบแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ เก้า บ้านดอกแก้ว ตอนที่ สอง ตอนจบ สำหรับใครที่ชอบเรื่องราวหลอนๆลึกๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Fear Station ขนหัวลุก เราจะนำคอนเทนต์เรื่องราวลึกลับมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ สวัสดีครับ